สวัสดีครับอ่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สิพามาออมปลาคอเนาะครับเนาะไปตกเบ็ดมา นี่คือปลาคอประมาณสามตัวเนาะครับ แล้วก็นี่ครับ เครื่องนะครับก็จะมีข่าตะไคร้ไอ้หอมแดงนะครับ แล้วก็มีใบมะกรูดนะครับเนาะส่วนผักเนี่ยนะครับผักนี่ผมสิใส่เอ่อเป็นอันนี้นะครับ นี่เป็นเป็นผักกวางตุ้ง แล้วก็มีผักชีลาวแล้วก็มีต้นหอมเนาะครับเนาะ แล้วก็ตบท้ายคือผักอีตูนะครับใบแมงลักนะนะครับ มาสิพาออมแบบเล่าๆนะครับมื้อนี้ผมจะใส่แป้งข้าวโพดน้ำเนาะครับเนาะมาเลยครับมา เริ่มกันเลย อ่ะน้องเอ้ย เดี๋ยวน้ำลงไปก่อนนะครับ จุดแก๊สเรียบร้อย บ่เคยออมปลานะครับแต่ว่า แตะกอนนี่ คือ ใส่นี่ลงไปก่อนเดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเราจังใส่ปลาลงไปเนาะครับเนาะอันนี้คือเครื่องนะครับตำเครื่องลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะรอให้หม้อเดือดเราจังสิใส่ปลาลงไปเนาะครับเนาะ หลังจากหม้อเดือดนะครับใส่ปลาลงไปเลยครับ เกลือเราใส่ไปแล้วนะครับใส่ปลาลงไปเลย ปล่อยไว้ก่อนเนาะครับเนาะปลาสุกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ปลาเริ่มแข็งตัวก่อน อ่าหม้อเริ่มเดือดเนาะครับเนาะ ปลานี่เขาใส่ไปให้อย่าข้นปลาเนาะครับเนาะคันข้นปลานี่มันจะเข้าเนาะครับเนาะ อ่ะเขาเริ่มปรุงเนาะครับปรุงเครื่องก็คือ อันนี้ อันนี้ใส่ชูรสไปเลยนะครับชูรสใส่หน่อยบ่แซ่บเลยครับต้องใส่หลายๆเนาะครับเนาะ น้ำตาลใส่นิดนึง ใส่นิดนึงเนาะครับปลาแดกขาดบ่ได้ผมใส่ปลาแดกนี่เนาะปลาแดกขวดเนาะครับเนาะปลาแดกใหม่ใส่แกงเนาะครับเนาะ พวกบ่ต้องเอาปลาแดกเนาะอ่า รสดีเด้อพี่น้อง อ่ารสดีรสดีลงไป กาว่าปลาสีสุกเนาะครับผมจะใส่แป้งข้าวโพดลงไปแล้วค่อยใส่ผักเนาะครับเนาะอ่าคนจักหน้อยนึงเบาๆนะครับเนื้อปลามันสิแตกนะครับพี่น้อง เอ่อ รอรอให้ปลาสุกนี่ครับเราจะใส่แป้งข้าวโพดแล้วก็ใส่ผักเนาะครับ เดี๋ยวค่อยมาซิมกันครับผม อ่ะปลานะครับปลามันสิสุกเร็วเนาะครับใส่เวลาบ่โดน นะครับ รสชาติถือว่าโอเคนะครับ ปกติบ้านเฮานี่เพิ่นสิกี้ข้าวเหนียวเลยครับกี้ข้าวเหนียวเราก็ทุบๆนะครับบ้องสั่นกับข้าวเบียร์นะครับแต่ว่าผมใส่แป้งข้าวโพดจักหน่อยนะครับเพื่อให้น้ำมันเหนียวนะครับเนาะ มันเป็นออมนะครับ อ่าน้องเอ้ย ผู้ใดบ่เคยเฮ็ด ออมหอยนี่ก็จี้ข้าวเหนียวตำใส่นะครับเนาะ นี่มันสิเหนียวจักหน่อยนะครับรอมันสิเหนียวแป้งข้าวโพดนะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องปลาถือว่าสุกแล้วเนาะครับ ซีมก่อนเด้อ สุดยอดแล้วครับ เดี๋ยวขากูไปนะครับเนาะผักกระไรหลาย ปล่อยไว้โดนกว่านี้เดี๋ยว มันสิเละโอ้ผักหลายบวชเนาะครับเนาะ ผักกวางตุ้งเนาะครับผักกวางตุ้ง กวางตุ้งนี่คัดอ่อนๆเลยนะครับแล้วก็มีผักซี่ต้นหอมเนาะครับเนาะ คือหลายครับแก เอาเติมน้ำปลาเล็กน้อยเนาะครับเนาะเติมน้ำปลาเล็กน้อยเด้อ เพราะว่าใส่ผักลงไปน้ำมัน อ่าพ่นเบาๆนะครับเนาะ ชิมนะครับนะ ว้าสุดยอดเลยครับ แซ่บแซ่บแซ่บ ได้ครับนี่ไอตูนะครับไอตู ปิดแก๊สเลยปิดแก๊ส นี่นี่คือออมป่าเนาะครับเนาะออมป่าคอได้อพี่น้องหมานหมานไปตกปลา ตกปลา ตกปลาคอมา สามสี่ตัวอันนี้สดๆเนาะครับเนาะปลาคอสดๆนะ หอม มาแซ่บๆน้องกันครับผม